เพราะฉะนั้นผมจะพูดถูกไหมว่าธีรศิลป์คือเด็กเส้นในยุคของคุณพ่อครับเคยได้ยินว่าคุณพูดว่า จะไม่ให้ธีราทรไปร่วมทีมซีเกมจริงไหมครับผม สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ari Magazine Talk ตอนพิเศษนะครับผมวันนี้อยู่กับผมต่อหน้านองครับ ความพิเศษวันนี้ครับเนื่องด้วยวันพ่อแห่งชาติครับผมได้โอกาสเชิญคุณพ่อครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ Ari Magazine Talk ในวันนี้ครับผมเราไปพบกับเขาครับคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกิตติรัตน์เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับคุณทำอะไรบ้างครับในวงการกีฬาฟุตบอลครับผม
ผมเคยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการ ทีมฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ตอนที่ธีรศิลป์แดงดา
อ่า
ยังอายุ
ครับผม
15 นะครับ หลังจากนั้นก็มาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่
ครับผม
นะครับ ซึ่ง มีอาจารย์ชันวิทย์ผลชีวินเป็นโค้ชนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ปี 2550 2551 รับผิดชอบทั้งทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ชุดซีเกมด้วย
อืม ครับ
นะครับ ที่เราแข่งที่โคราช
ครับ
เพื่อให้ได้แชมป์ครั้งที่ 8
ย้อนกลับไปในบทบาทแรกที่เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชุดเยาวชนยุคนั้นที่เมื่อกี้บอกว่ามีธีรศิลป์แต่จริงๆเนี่ย เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะจดจำยุคนั้นได้เพราะว่าเป็น คืออารมณ์คล้ายๆกับดีมทีมเพราะมีนอกจากมีธีรศิลป์มีจักรพันธ์แก้วพรหม มีศักรินทร์จันโยธาที่ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นแบบเป็นเด็กระเบิด
ครับเขาเรียก
ไอ
เวนรูนี่เมืองไทย
เวนรูนี่เมืองไทยฮะ
โค้ชสะสมพบประเสริฐ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้ช่วยโค้ชจตุพรประมวลบานนะแล้วก็มีทีมงานอีกหลายท่าน ก็ทำงานกันลงรายละเอียดมากเลยครับ นอกจาก คนที่คุณต่อเอ่ยชื่อก็ยังมีประกิตดีพร้อมนะฮะ
ยุคนั้นนี่จริงๆแบบ
เท้าซ้าย
เก่งๆหลายคนคือ คิดว่า มันมีความแตกต่างอะไรที่ทำให้ชุดนี้มันรู้สึกว่าทำผลงานได้ดีกว่าชุดอื่นๆเพราะว่าไปชนะญี่ปุ่นด้วยยุคนั้นดังมาก
ครับครับ
ทำไมมัน คือพ่อคิดว่าอะไรมันทำให้ชุดนี้มันสามารถเล่นกันได้อย่างแบบ
ฮะก็แล้วก็ยังมีนฤพลอวลสวะนะฮะที่
อ่าใช่ครับ
ยังอยู่ในลีกเนี่ยนะครับ
รณชัยรังสิโยยุคนั้นแบบ
รณชัยรังสิโยครับจุดสำคัญคือเนี่ยครับ2
ครับ
ปี 6 เดือนเนี่ย
อืม
ทำให้นักฟุตบอลเหล่านี้นะครับสามารถ เข้าใจวิธีการเล่นกันได้เป็นอย่างดี
อืม
การทำงานยากหน่อยนะครับเพราะว่า แต่ละคนอยู่ต่างโรงเรียนกัน
ครับ
แล้วผมก็ไม่ใช้วิธีในการเรียกมาเก็บตัวกันนานๆนะฮะแต่ว่าเราจะ
อืม
ให้นักกีฬาเนี่ยมารายงานตัวในค่ำวันศุกร์
ครับ
แล้วก็อยู่กับเราเสาร์อาทิตย์
อ๋
แล้วก็กลับเพราะฉะนั้น2
อ
ปี 6 เดือนเนี่ยเท่ากับเขาได้พบกันเกือบ100 ครั้ง
อ่า
นะครับแล้วก็ความเป็นเพื่อน ความเข้าใจ นะชอบเล่นเท้าไหนชอบเล่นลูกอะไรเนี่ยมันก็จะมีความเข้าใจที่สูงเป็นเหตุผลในการที่เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าความแตกต่างจริงๆมันคือเรื่องที่อย่างชุดอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆ
ครับ
พอจะมีแข่งทีก็มาเก็บตัวบางทีเก็บอยู่ไม่กี่วันแล้วก็ลงแข่งแต่นี่คือทุกๆวันหยุดเขาจะมาเจอกันนั่นอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่สำคัญมาก
ฮะแล้วต้องเห็นใจโค้ชด้วยนะครับเพราะว่านักฟุตบอลเหล่านี้ก็ยังเป็นนักฟุตบอลอายุน้อยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพูดจาสั่งการสั้นๆแบบระดับโค้ชอาชีพแล้วเขาจะเข้าใจง่ายแล้วก็นักฟุตบอลเหล่านี้ยังต้องพัฒนาฝีเท้าด้วย
ๆครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในการที่โค้ชเนี่ยจะทำหน้าที่ไม่ใช่แค่เป็นแท็กติกแต่หมายถึงเทคนิคการเล่นของรายคน
ครับ อืม
นะฮะในการปรับปรุงจุดผิดพลาดเพิ่มโอกาสความสำเร็จเนี่ย
ครับ อืม
มันยังเป็นหน้าที่ด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นโค้ชในระดับฟุตบอลเยาวชนเนี่ย งานก็จะแตกต่างกว่าโค้ชของทีมชาติชุดใหญ่
ครับ อืม
เพราะโค้ชของทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยนักเตะ ทุกคนเนี่ยอยู่ในขั้นที่เรียกว่าเกือบสมบูรณ์ถึงขีดสุดแล้ว
อืมครับ
นะฮะไอ้การที่จะมาปรับแต่งเทคนิคเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเล็กน้อยแต่ส่วนสำคัญคือนำเอามาประกอบกัน
ครับ
แล้วการสื่อสารสั่งการให้เขาประกอบทีมกันเนี่ยคนเหล่านี้ประสบการณ์เขาเยอะเขาก็จะทำงาน ลงตัวได้ง่ายนะแต่นักฟุตบอลในระดับเยาวชน
ฮะ
อายุ15 16 17เนี่ยเขายังต้องการการทำงานที่มากกว่านั้น
ครับ ฮะ
ก็ประทับใจโค้ชสะสมพบประเสริฐ
ครับ
นะฮะแล้วก็สตาฟโค้ช มากมายนะที่
ครับ
สามารถลงรายละเอียดอย่างนั้นได้
ครับ
ยังจำได้ว่าถึงขนาดโค้ชบางคนเนี่ยนะครับลงไปจับคุณประกิตดีพร้อมให้แปฟุตบอลด้วยเท้าขวา
อ๋อ
นะเพราะคนจะทราบว่าประกิตเนี่ยถนัดเท้าซ้าย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆนี่ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างยาก
พอหมดจบจากชุดเยาวชนไปก็ได้โอกาสไปคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่ง ในชุดเยาวชนเนี่ยนักเตะที่เป็นตัวสำคัญของเราคือธีรศิลป์แดงดาพอขึ้นชุดใหญ่เนี่ย ก็เหมือนธีรศิลป์เนี่ยในยุคนั้นถ้าใครจำได้ขึ้นมาติดทีมชาติใหม่ๆอายุ17แล้วก็ถูกโดนด่าว่าเป็นเด็กเส้น แล้วมีคุณเป็นผู้จัดการทีมใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะพูดถูกไหมว่าธีรศิลป์คือเด็กเส้นในยุคของคุณพ่อครับ
คือ ไม่ได้เป็นผู้จัดการชุดใหญ่ต่อเนื่องทันที
ครับ
นะครับมันก็มีช่วงเว้นอยู่ประมาณ1ปี จนกระทั่ง พี่หอยธวัชชัยสัจกุลเนี่ยนะฮะท่านก็วางมือ แล้วก็ นายกสมาคมฟุตบอลในเวลานั้นคุณวรวีเนี่ยก็มาทาบทามว่า ช่วยทำหน้าที่นี้อีกครั้งได้ไหมก็ยินดีนะครับ แล้วก็ในทีมมีนักเตะเก่งๆครับ ซึ่งตอนนั้นในศูนย์หน้าก็คือ โจ้ห้าหลา
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ มีพิพัฒน์ต้นกัญญา
อ่า
นะครับและนักเตะเก่งๆซิโก้ก็ยังเล่นอยู่
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วยังมี ตะวันศรีปาน มีเทิดศักดิ์ใจมั่นเหล่านี้ถือว่าคุณภาพคับแก้ว
อืม
ผมเองเป็นคนบอกว่าในนัดอุ่นเครื่อง นะครับเรามีหน้าที่คิดต่อเลยไปกว่าในขั้นนักเตะเหล่านี้ด้วยนะ
อืม
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าเรามีนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพ แล้วเขาเคยสัมผัสกับเกมระดับทีมชาติแล้วเนี่ย
เออ
โอกาสที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญของทีมก็มี
ครับ
ไม่ใช่แค่ธีรศิลป์นะครับต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้โอกาสให้ทีมนี้ทั้งทีมเนี่ยไปเก็บตัวที่อังกฤษ
ครับ
นะครับแล้วทางมูลนิธิไทยคมเนี่ยบอกว่าให้สิทธิ์นักเตะไปเก็บตัว25คน
ครับ
เราก็ส่ง ไปครบทีมเราแหละครับ24คนเนี่ย ขาดอีกหนึ่งที่เนี่ยผมขอท่านประธานมูลนิธิไทยคมว่าผมขอส่งนักฟุตบอลคนหนึ่งไปร่วมฝึกด้วยได้ไหมซึ่งในเวลานั้นนะฮะยังอายุน้อยกว่าธีรศิลป์อีก
ครับ
นะฮะ อายุน้อยกว่าธีรศิลป์อีก2ขวบแล้วผมบอกว่าคนนี้ จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติ ก็ดีที่ท่านเชื่อ นะฮะก็คือกวิน
อ่ากวินธรรมสัจจานันท์
กวินบินได้เนี่ย
ครับ
แล้ววันที่ไปเนี่ยกวินก็ไปฝึกซ้อมอยู่ข้างๆ โจฮาสนะครับและข้าง
อ่า แคสเปอร์ชไมเคิล
ชไมเคิล นั้นกวินกลับมาก็บอกว่าโหผมก็เห็นเขาพุ่งกันผมก็พุ่งได้ครับผมมั่นใจผมสู้ได้
ครับ
นะฮะ ก็สองคนนี้ในช่วงเวลาถัดมาเนี่ยที่ผมก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมชาติแล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติได้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเด็กเส้นเพราะว่าต้องการที่จะเอาคนที่สนิทชิดเชื้อแต่ต้องการให้คนที่มีศักยภาพเนี่ย
เออเออ
เขาได้แสดงฝีมือมั่นใจว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นแบบนั้นแต่ว่าถ้าบอกว่าผลักดันเข้าไป
เออ
แล้วก็พูดจากันว่า ให้โอกาสเขา ผู้จัดการทีมในอนาคตโค้ชในอนาคตจะทำงานง่ายขึ้นเพราะมีนักเตะให้เลือก
ครับ
นะแล้วมันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยคือนักเตะบางคนเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับกลุ่มรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับ ฝีเท้าเขาก็มีความมีศักยภาพใกล้ๆกัน
ครับ
ถ้าเขาเห็นเพื่อนเขามีโอกาสได้เข้าไปสัมผัส
อ่า
นะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวจริง นาทีศิลป์ในเกมแรกก็ได้ลงเพียงไม่กี่นาที
ครับ
นะครับเขาก็เริ่มมีความหวังว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขามุ่งมั่นฝึกซ้อมจริงๆเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องมีโอกาสได้ด้วยเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็เป็นคุณูปการของวงการด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ครับผมย้อนไปในยุคนั้นนะก็คือเป็นผู้จัดการทีมชาติชุดซีเกมแล้วตอนนั้นนะเอาจริงๆก่อนที่จะแต่งตั้งโค้ชพ่อก็ได้มาคุยว่าถ้าตั้งโค้ชเนี่ย จะเป็นใครดีซึ่งเอาจริงๆนะตอนนั้นโค้ชซิโก้เองยังไม่ได้มีผลงานที่แบบชัดเจนในระดับสโมสร แต่ว่าคือทำไมพ่อถึงตัดสินใจเลือก พี่ซิโก้มาเป็นโค้ชของทีมชาติซีเกมในชุดนั้นครับ
ตอนที่เป็นผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่ซิโก้ยังเป็นนักเตะอยู่
อ่า
นะครับแล้วซิโก้เนี่ยก็ขอ หยุดเล่นทีมชาติในช่วงเวลานั้น
อ่าครับ
ก็มีการจัดแมตช์อำลา
ครับ
นะครับให้ซิโก้ที่สนามศุภชลาศัยเนี่ย ซิโก้ก็บอกกับผู้คนในเวลานั้นเลยว่าการลาจากทีมชาติครั้งนี้นะครับหวังว่าจะมีโอกาสกลับมาเป็นโค้ชของทีมชาติในอนาคต พอฟังตรงนั้นเนี่ย ผมก็ถาม หลังจากงานเสร็จสิ้นนะครับก็ถามว่าแล้วโก้อยากทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วมีเหตุผลอะไรมีความเชื่ออะไรมีความสามารถอะไรก็ทำให้เราเข้าใจว่า ความตั้งใจของเขาในการทำงานกับความเข้าใจของเขาที่จะมีต่อการทำงานเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ดีนะครับ
อืม
ในขณะที่ทีมซีเกมเนี่ยจะเป็นทีมอายุไม่เกิน 23นะฮะก็แปลว่าเป็นรอยต่อของกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นขึ้นมาเนี่ย ต้องการโค้ชที่มีความเข้าใจมีจิตวิทยาในการสื่อสารกับนักเตะที่สูง ซิโก้เป็นคนที่มีศิลปะในการสื่อสารกับนักเตะในกลุ่มนี้เป็นอย่างดี
ครับ
แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ทำผลงานได้ดีมาก ในการคว้าแชมป์ซีเกมในอดีตหลายๆ
ครับ
ครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเป็นไอดอลของนักเตะที่เขาจะต้องโค้ชได้เป็นอย่างดี
อืม
อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ซิโก้เนี่ยเคยทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ช ให้กับ อาจารย์สำเริงชัยยง
อืม
อาจารย์สำเริงชัยยงเนี่ย เป็นคนที่ถ้าคนในวงการฟุตบอลเนี่ย จะเคยได้ยินว่าเป็นบุคคลในตำนาน ก่อตั้งสโมสรฟุตบอลราชวิถี
อืม
สร้างระบบการเล่น แบบฟุตบอลแบบเท้าสู่เท้า แล้ว ball possession หรือการครองบอลของทีมราชวิถีในอดีตนะเป็นผลงานที่โดดเด่น โดยระบบนี้นะครับก็ทำให้ ผมคิดว่าผมอยากให้อาจารย์สำเริงชัยยงช่วยเป็นที่ปรึกษาด้วย
อืม
แล้วก็ฟุตบอลเท้าสู่เท้าเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จ
อืม
คงจำได้นะฮะว่าซิโก้เนี่ยนำเอาการครองบอลเท้าสู่เท้าเนี่ย มีการต่อบอลกันถึง 18 ครั้งก่อนเข้าไปทำประตูกับทีมคู่แข่งขันเนี่ยนะจนเป็นที่ลือลั่นเป็นถึงฟีฟ่าด้วยเนี่ย
อ่าครับ อืม
เหตุผลเหล่านี้ประกอบกันก็คือ ซิโก้เป็นคนที่เหมาะที่สุด แต่ตอนที่ผมไปชวนเขาเนี่ยเขาก็ลังเลนะ
อ่า
เขาก็ลังเลนะฮะเพราะว่าเราตกรอบฟุตบอลซีเกมรอบแรก 2 ครั้งติดเลย
ครับ ยุคนั้นนี่ตกต่ำมาก
นะฮะ ในเวียงจันทร์นะครับ
อืม
แล้วก็ที่จาการ์ตา
ครับ
แล้วก็แฟนฟุตบอลก็ไม่ค่อยมีความศรัทธาอะไรว่า เราจะทำงานกันได้ดี
อืม
อาจจะโกรธสมาคมฟุตบอลด้วยซ้ำไปนะฮะว่าเอ๊ะได้แชมป์มาตั้ง8ครั้ง
อืมครับ
นะตั้งแต่ยุคพี่ธวัชชัยสัจกุลเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการพี่เกษมจริยวัฒน์วงศ์เป็นผู้จัดการ แล้วก็หมดตอนผมก็ทำหน้าที่ผู้จัดการตอนที่เราเป็นเจ้าภาพที่โคราช
อืม ครับ
หลังจากนั้นครั้งที่9ครั้งที่10มันไม่มา
เออ
นะฮะ ซิโก้เขาก็ถามว่าแล้วจะสนับสนุนเขาจริงๆหรือเปล่าให้เขาได้ทำงาน
อืม
ผมบอกสนับสนุนสิถึงได้มาคุยกับคุณก่อนเกม1ปี
เออ
แล้วมันหมดยุคอะที่เราจะไปเก็บตัวกันเป็นเดือนๆนะเพราะ
อืม
สโมสรเขาก็ยังไม่อยากปล่อยมาถึงแม้เขาจะเป็นตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงกันแล้วแต่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่ยากจึงคุยกับซิโก้จริงจังว่าเรามีวิธีทำงาน นะครับแล้วด้วยประสบการณ์ที่บอกว่าพอทำงานกันไปแล้วเนี่ยนักฟุตบอลเขาเป็นเพื่อนกัน
อืม
จากที่เคยโกรธกันเกลียดกันเพราะอยู่คนละโรงเรียนอยู่คนละสโมสรเคยกระทบกระทั่งกัน ถ้าเขาเป็นเพื่อนรักกันตอนลงไปในสนามเนี่ยมันจะทุ่มเทกายใจเต็มที่นะฮะ
อืม
จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเราเรียกมาเนี่ยแล้ว ทาง เจ้าของต้นสังกัดเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปซ้อมหนักนะเพราะว่าเด็กเนี่ยมันจะต้องเล่นบอลถ้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อา ครับ
เราก็บอกว่าไม่ต้องห่วงครั้งนี้เรียกมาเนี่ย ผมไม่มีอะไรซ้อมเลยแล้วบอกเอามาทำไมเอามาร้องคาราโอเกะกัน
เป็นการสร้างความสามัคคีอะ
ใช่ครับจะได้สนิทสนมกัน นั้นจะเห็นได้ว่านักเตะเหล่านี้จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับพนิชการดำเนิน
ครับ ครับ
นะฮะจากหลายๆแหล่ง เคยไม่ชอบกันนะ
อืม
สุดท้ายเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
นะฮะตอนหลังเห็นมีมาเปิดร้านกาแฟเป็นเพื่อนกันไปด้วยนะ
อา ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงนี้สำคัญเพราะตอนอยู่ในสนามเนี่ย ทั้งหมด11 คนที่อยู่ในสนามรวมทั้งตัวสำรองเนี่ยมันต้องรวมใจเป็นหนึ่งนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นซิโก้ก็เกิดความมั่นใจมาทำงานกัน
อืม
แล้วจำได้ไหมพอผลงานซีเกมประสบความสำเร็จทวงแชมป์คืนมาได้เนี่ย
ครับ
ก็คนก็รู้สึกว่าชักน่าสนใจขึ้นนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าต่อเนื่องนะ ไป ไม่มีแมตช์เอเชียนเกมด้วย นะฮะแล้วก็ ซูซูกิคัพด้วย
ครับ
เหล่านั้นเป็นชุดใหญ่แล้วนะฮะ
อืม
แล้วชุดใหญ่ซึ่งเป็นการดันเอานักเตะกลุ่มอายุน้อยเหล่านี้ขึ้นไปแทนชุดใหญ่เลย
อืม
แล้วประสบความสำเร็จนะฮะได้ที่4ในเอเชียนเกม ได้แชมป์ซูซูกิครับ
อืม
ซะจนคนมาแห่แหนกันเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานของซิโก้เขาและเป็นผลลัพธ์จากการบริหารจัดการที่มีการ
ครับ
เตรียมทีมกันจน อยู่ในระดับนี้
หนึ่งนักเตะที่ค่อนข้างมีข่าวคราวเยอะมากๆก็คือธีราทรบุญมาทัน เคยได้ยินว่าคุณพูดว่า จะไม่ให้ธีราทรไปร่วมทีมซีเกมจริงไหมครับผม
ไม่ได้พูดว่าจะไม่ให้ไปร่วม
ครับ
แต่ว่าตอนที่ ซิโก้เขาจะรับหน้าที่ แน่นอนถึงแม้จะรู้จักกันมาก่อนแต่เขาก็อยากรู้ว่า แล้วเราจะไปจุ้นจ้านกับการบริหารจัดการของเขามากขนาดไหนจะไปยุ่งหมายถึงขนาดจัดทีมเลยไหม
ล้วงลูกล้วงลูก
นะฮะ จะมีเด็กเส้นอะไรมาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อา ครับ
ก็เลยบอกเขาว่าขอเงื่อนไขเดียว นะฮะผมไม่ยุ่งกับการจัดตัวอะไรของคุณนะแต่การที่คุณจะเลือกนักเตะก่อนส่งรายชื่อไปที่ซีเกมอ่ะ
ครับ
ผมขอคนหนึ่ง ว่าถ้าเกิดคุณจะให้ติดเนี่ย ขอให้มีการตัดสินใจร่วมกัน
อืม
แปลว่าถ้าเกิดผมไม่ให้ติดอ่ะ
ก็คือต้องยอมรับนะ
ก็ต้องยอมรับนะเขาก็ถามว่าใคร
อืม
ผมก็บอกว่าก็ธีราทรบุญมาทัน นะครับเขาก็ตกใจนะฮะเพราะตอนนั้นธีราทรก็ถือว่ามีผลงานในลีกในระดับที่ดีเลยเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งอ่ะ
ถ้ารุ่นนั้นคือ ใช่ใช่
ผมก็บอกเขาว่าเหตุผลน่ะ คือเนื่องจากธีราทรน่ะ มีช่วงที่อารมณ์ร้อน
อืมครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ ได้รับใบแดง ที่ซาอุ1ครั้งในอีกสัปดาห์ถัดมาเลยก็คือที่จาการ์ตาด้วย
อืม
ผมก็บอกว่าถ้าเราเตรียมทีมกันมาทั้งปี แล้วนักเตะ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม
ได้รับใบแดง เกิดผลเสียกับทีมแน่นอน
อืม
นะ เพราะฉะนั้นขอให้มีความมั่นใจได้ไหมก็คุณก็มีเวลาเตรียมทีมตั้งปีหนึ่งอ่ะ คุณก็ช่วยทำงานแต่เขาให้เกิดความมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำตัวให้มันอยู่ในความเสี่ยงได้ไหม
อ่า
นะครับจำได้ว่าก่อนส่งรายชื่อเนี่ยซิโก้เขาเก็บตัวอยู่ที่เชียงใหม่ ก็บินไปตอนเลิกงาน แล้วก็ไปถึงก็นั่งคุยกัน3คน นะครับถามอุ้มเขาตรงๆว่า คุณจะทำให้ผมมั่นใจได้ไงว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ได้
อืม
เขาก็ตอบมาว่า เขาคิดว่าบทเรียนของเขา2ครั้งนั้นน่ะมัน ทำให้เขา เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วข้อสำคัญคือปีนั้นเป็นปีที่ผลงานของเขาดีมาก
อืม
ในลีกนี่ทีมที่เขาสังกัด กวาดทุกถ้วย
ห้าแชมป์
ฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากได้แชมป์ซีเกมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเนี่ยมันมาถึงเขาแล้ว เขาจะไม่ทำให้ทั้งโค้ชทั้งผู้จัดการผิดหวัง
ครับ
พอพูดคำนั้นเสร็จผมก็หันไปทางซิโก้บอกว่าซิโก้ เงื่อนไขนี้ผมยกเลิกแล้ว
อืม
แปลว่าคุณจะให้เขาติดหรือไม่ติดมันเป็นเรื่องของคุณคนเดียวไม่ใช่ผมเป็นบอกให้ติดนะผมบอกว่าถ้าผมไม่ให้ติดคุณอย่าให้
อืม ครับ
แต่ในเมื่อผมยกเลิกเงื่อนไขนั้นก็กลับไปที่คุณคุณจะเลือกเขาไม่เลือกก็อยู่ที่คุณ
อืม อืม
นะยังจำสีหน้าสีตาโค้ชซิโก้เขาได้เวลานั้นเลย เขาก็ขอบคุณครับพี่โต้งแล้วก็หันไปหาธีราทรบุญมาทันว่า ผมตกลงใจในเมื่อสิทธิ์เป็นของผมแล้ว คุณเป็น กัปตันทีมชุดนี้
อืมอืม
โอ้ผมนี่ถือว่าโอ้เราเนี่ยคิดถูกเลยนะว่าที่เราเลือกโค้ชคนนี้ คือการให้เป็นผู้จัดเป็นกัปตันทีมเนี่ยมันเท่ากับตอกตะปูไปอีกดอกเลยนะว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ได้ยังไงคุณเป็นกัปตันทีมของเพื่อนร่วมทีมแล้วนะ
<laughs> ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ก็ธีราทรก็ ดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณซิโก้ที่เขามอบหมายความไว้วางใจนั้น
ครับ
แล้วก็ ทั้งสองท่านก็ไม่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยผิดหวัง
สุดท้ายก็คว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จ
ถูกไหมฮะ ก็คว้าเหรียญทองมานะฮะแล้วรวมทั้งผมยังจำได้อีกก็นัดชิง ไม่ทราบซิโก้เขาจำได้หรือเปล่าเขาก็โทรมา แล้วเขาบอกว่าพี่โต้งครับ วันนี้จะเอาสวยหรือจะเอาแชมป์
โอ้คือ
จะเอาสวยคือหมายถึงว่าการเล่นที่สวยงาม
อ่า
นะฮะ ถูกใจแฟนบอล แลกหมัดอุตลุดเนี่ยมันอาจจะโดนสวนปาโป้งได้
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะผมก็จำได้เลยตอบเข้าไปบอกว่าเอาแชมป์
<laughs>
นะเพราะฉะนั้นเกมในวันนั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นเกมที่คนจำได้แม่นเพราะมันเป็นเกมที่รัดกุม
อืม อืม
แต่เอาชนะอินโดนีเซีย1-0ในนัดชิง
อืม
ก็ดีใจครับที่ได้ทำหน้าที่ร่วมกันกับเขาในเวลานั้นแล้วพอหมดหน้าที่ ตรงนั้นเลยเนี่ย ผมก็บอกว่า ความตั้งใจผมหมดแล้วนะครับแล้วงานผมก็มีด้วย
ครับ
ผมก็บอกคุณวรวีว่าหมดหน้าที่นะ
เอาว่ากันตามตรงมันเป็นยุคของสมาคมยุคก่อนยุคของคุณวรวีนะซึ่ง ในแบบในกระแสของแฟนบอลเนี่ยเขาจะมีการพูดถึงความไม่มืออาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีดราม่าอะไรเงี้ยคือพ่อเองในฐานะการเป็นผู้จัดการทีมในยุคนั้นมันได้เห็นความแบบ การทำงานไม่เป็นมืออาชีพจริงๆไหม
คือ มีคนพูดบอกว่าโอ้เป็นผู้จัดการทีมนี่นะประการที่หนึ่งสงสัยต้องเป็นเงินถุงเงินถัง
อ่าครับ
นะฮะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่
มาจ่ายเงิน
มาจ่ายเงินมามีหน้าที่หาสตังค์มาจ่ายอัดฉีดมาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
คือหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยในการรวบรวมแรงสนับสนุน ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องอัดฉีดแต่ทุกเรื่อง ที่ทีมเองเนี่ยอาจจะมีความต้องการในทางการเฉพาะ ในแง่ของ การทำงานที่บอกว่าเป็นมืออาชีพเนี่ยผมได้มีโอกาสไปที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะ
อืม
ได้ไปคุยกับท่านนายกสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเลยท่านก็เชิญขึ้นไปนี่ต้องตกใจนะว่าอาคารเขาเนี่ย ใหญ่เท่ากับอาคารสำนักงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลย
โอ้โห
นะมีบุคลากรในนั้นนับหลายร้อยคนทำงานในหน้าที่ต่างๆเก็บประวัตินักเตะ
ครับ อ่า
ของคู่แข่งเขาทั้งหมดรวมทั้งประวัติของนักเตะเราด้วยนะ
ประวัติคู่แข่งด้วย
ใช่ฮะถ้าจะเอาความเป็นมืออาชีพแบบนั้นเนี่ยเราไม่มี
อืม
เพราะเราไม่พร้อม นะในเวลานั้นเนี่ย คนดูในลีกของเราก็เบาบาง
ครับ
นะ คนดูทีมชาติไทยยังไม่เต็มสนามเลย
อืมใช่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นรายได้จากสปอนเซอร์ต่างๆที่จะเข้ามาเพื่อที่จะให้มันมีความพร้อมในการทำงานในระดับที่เราต้องการเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าแล้วมันเติมเต็มได้ไงอ่ะ ก็ผู้จัดการทีมนี่แหละ
อืม
นะที่มีหน้าที่รวบรวมมีหน้าที่เอาอาสาสมัครที่พร้อมจะทำงานด้วยใจรักมาทำงานทำให้ทีมนั้นมันมีความพร้อมที่สุด
ครับ ทีนี้ถ้าอยากถามว่าถ้าเกิดวันหนึ่งได้เป็นได้แบบได้โอกาสจริงๆได้มาเป็นนายกสมาคมแบบสมมุตินะฮะ สิ่งแรกๆที่พ่ออยากจะเปลี่ยนแปลง วงการฟุตบอลไทยไม่ว่าเป็นเรื่องกฎกติกาหรืออะไรต่างๆก็ได้ อยากจะทำอะไรมีแบบความคิดในหัวไหมฮะ
อย่างแรกคือจะปฏิเสธทันทีเลย
ไม่เอาก่อนเลย
<laughs> ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต่อถามว่า เป็นการสมมุติ
สมมุตินะสมมุติ
นะฮะก็แปลว่าถ้าเกิดนายกสมาคมฟุตบอลในอุดมคติของผมอะ
ครับ
ในอนาคตควรจะเป็นยังไง
ครับ
เพราะถ้าผมได้เป็นผมก็ต้องทำแบบนั้นใช่ไหม
ฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกอะผมไม่คิดว่าผมจะต้องไปเป็นนะฮะหรือว่าจะได้เป็นนะ
ครับ
คือการที่จะบริหารให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องเป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ด้วยความจริงใจ
จาก ครับ
นะครับการบริหารแบบมีส่วนร่วมจากคนในวงการทั้งหมด
อืม
นะครับ ทั้งจากสโมสรต่างๆในระดับลีกสูงสุดหรือที1
อืมครับ ครับ
ในระดับลีกถัดลงไปคือที2
อืม
หรือในระดับที่เคยเป็นลีกภูมิภาคและเป็นที3ในปัจจุบันเนี่ย การตัดสินใจเรื่องต่างๆเนี่ยจะต้องคิดร่วมกัน นะครับแล้ววงการฟุตบอลมันใหญ่นะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันยังมี academy
ใช่
ใช่ไหมยังมีเรื่องของบุคลากรเรื่องโค้ชยังมีเรื่องสปอนเซอร์เรื่องต่างๆอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเนี่ย มันจะทำให้เกิดความรอบคอบเกิดความเข้าใจเกิดความไว้วางใจ
อืม
นะ ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็เห็นใจนะเวลาใครมาทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคม ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมชาติไม่ว่าจะเป็นโค้ชเนี่ย
ครับ
นะยิ่งในยุคนี้มันมีการสื่อสารแบบ โซเชียลต่างๆเนี่ย
อ่าใช่
มันไม่มีใครหรอกจะถูกใจใครได้ทุกคนในทุกเรื่องถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็บางครั้งกับคนบางกลุ่มเนี่ยก็ไม่พอใจอะไรใครสักคนหนึ่ง <laughs> คือเขาก็ไม่ใช่ว่ามีความลำเอียงนะ
ฮะ
คือเขามีความสม่ำเสมอคือไม่พอใจใครสักคนหนึ่ง
คือขอด่าไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เกิดความสับสนเกิดความ งงเกิดความท้อแท้อะไรต่างๆแต่ว่าคนที่ไปทำงานใหญ่แบบนั้นนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องหนักแน่นนะ นายกสมาคมฟุตบอลในประเทศไทยก็เป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ
นะผู้จัดการทีมก็เป็นบุคคลสาธารณะโค้ชก็เป็นบุคคลสาธารณะนักเตะก็เป็นบุคคลสาธารณะ
อืม อืม
ก็ต้องเข้มแข็ง
อืม
รับฟัง แล้วก็นำไปคิดพิจารณา ตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผล
อืม
นะครับแล้วก็ ประกาศเรื่องราวต่างๆในการตัดสินใจต่างๆเนี่ย ด้วยเหตุผลที่ดี
อืม
ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่รับฟังเข้าใจได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จตอนนี้ เน้น
ครับ
บริหารแบบมีส่วนร่วม
สุดท้ายคำถามสุดท้ายเนี่ยอยากจะถามพ่อว่า คือจากมุมมองตัวเองอยากจะเห็นอะไรฮะจากวงการฟุตบอลไทยในอนาคตอาจจะแบบฝากบอกแฟนบอลชาวไทยที่เหมือน คอยติดตามเชียร์ฟุตบอลไทยอยู่อยากจะบอกอะไรกับกลุ่มเหล่านี้ฮะ
จริงๆวันนี้ผมก็ทำหน้าที่อยู่ใน วงฟุตบอลด้วยการเป็นกองเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ในโซน N
เชียร์ไทยพาวเวอร์
นะฮะ แล้วก็จริงๆก็มีความสุขอยู่กับการเป็นกองเชียร์ให้กำลังใจกับคนไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าอยากจะฝากอะไรกับแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ย ก็ เรายอมรับไหมว่าเรายังมี จุดอ่อนที่ต้องทำงานกันเยอะนะฮะ ในเมื่อมันมีจุดอ่อนที่ต้องทำงานกันเยอะเนี่ย คนที่ทำงานก็ต้องการกำลังใจนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะ วิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
ก็ขอให้วิพากษ์วิจารณ์อย่าง สุภาพนะครับแล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ ฮะ
แต่สำหรับคนที่ทำงานนะ ขอให้รู้ว่าคุณทำในสิ่งที่มันมีความหมายนะ แล้วก็คนเขาคาดหวัง นะบทบาทของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยมันมีผลได้ทั้งนั้น
อืม
เช่นสโมสรที่อยู่เนี่ยอย่าไปคิดว่าคุณเป็นสโมสรในระดับ T3 แล้วมันจะไม่มีค่าอะไร
ครับ
นะคุณทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่ใน สังกัดตรงนั้นเนี่ยเขาได้ดูฟุตบอล
อืม
นะเขาได้มีความใกล้ชิดกับนักฟุตบอลคุณได้สร้างโอกาสให้นักฟุตบอลบางคนเนี่ยได้มีเส้นทางเดินต่อไปในอนาคต นะคุณได้สร้างโอกาสให้นักฟุตบอลบางคนซึ่งเขาอาจจะเคยอยู่ในลีกที่สูง แล้วกำลังอยู่ในช่วงใกล้จะ
เลิกเล่น
เลิกเล่นเขาถอยกลับมาเล่นที2ที3 คุณมีบทบาทแน่นอน
ครับ อืม ครับ
และมันมีคุณูปการ โค้ชผู้ช่วยต่างๆมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวความรู้เนี่ย ดังนั้นในทุกๆระดับที่เกี่ยวข้องของคนที่ทำงานตรงนั้นเนี่ย ขอให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำงานที่มันมีความสำคัญ
อืม
ขอให้ภูมิใจกับงานตัวเอง
ครับ
แล้วก็ตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเองเนี่ยให้ดี
ครับ
ที่สุดเท่าที่อยู่ในกรอบของการรับผิดชอบของเรา มันก็จะประกอบกันขึ้นมาฮะมันเป็นภูเขาอะนะแล้วความสำเร็จที่อยู่บนยอดก็จะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็
อืม ครับ
ขอให้ ช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอให้คนที่ทำงานนะตระหนักรู้ว่างานของตัวเองเนี่ยครับไม่ว่าคุณอยู่ในจุดไหนเป็นงานสำคัญที่น่าภาคภูมิใจ
มากครับผม วันนี้ก็ เท่านี้ฮะสำหรับ Ari Magazine Talk ตอนพิเศษครับในช่วงเวลาของวันพ่อนี้ครับก็ หวังว่าทุกท่านนะจะได้รับ ความรู้แล้วก็มุมมองเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการฟุตบอลไทยนะครับคงต้องลาไปก่อนนะฮะคุณพ่อ
ครับ
ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขครับ กับวันพ่อแห่งชาติในปีนี้ครับผมรักพ่อครับ
ทักลูกครับ